สวัสดีค่ะพี่อุ๋ม Haworthia นะคะ วันนี้จะมาตักตัวตัวดินปลูกค่ะแบ่งขายก็ถุงนึงเนี่ยหนักอย่างนี้นะคะหนักอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบกรัมเนาะถุงนึงเนี่ยถุงคำนวณแล้วคร่าวๆนะคะปลูกไม้อวบน้ำในกระถางสามนิ้วนะคะได้อยู่ที่สิบกระถางก็ลองไปคำนวณแล้วกันว่าสามนิ้วมันจะประมาณเดี๋ยวนะพี่อุ๋มมองให้เนี่ยค่ะเป็นกระถางแบบเนี้ยสามนิ้วเนาะสามนิ้วเพราะเวลาเราปลูกไม้เนาะเราก็จะใส่หินภูเขาไฟเข้าไปใช่ไหมคะประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยดินปลูกก็จะอยู่ประมาณขอบนี้ไปเลยค่ะแล้วก็ที่เหลือจากขอบจากดินขึ้นมาเนี่ยช่วงเนี้ยก็จะเป็นหินโรยหน้าดินญี่ปุ่นแล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ที่เราสะดวกที่จะเอามาโรยหน้าต้นไม้เรานะคะก็จะประมาณนี้ถุงนึงก็เท่านี้ตอนนี้ถุงคำนวณแล้วตัวเนี้ยอ่าเป็นสูตรของสวนนะคะอ่าตัวนี้ก็มีแบ่งขายเป็นสูตรลับว่างั้นเถอะมันลับไหมก็เป็นสูตรที่เราคำนวณแล้วเนาะคิดค้นของเราเองแล้วก็ก็ก็ยังไงก็ช่วยอุดหนุนด้วยแล้วกันนะคะเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวจะลงโพสให้ว่าราคาเท่าไหร่ก็ตักอยู่ประมาณตัวนี้ค่ะจะใช้ตัวนี้ในการตักตักแต่ละครั้งก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยประมาณเท่านี้เวลาเราจะใช้ปลูกไม้สามนิ้วเนี่ยพี่อุ๋มก็จะใช้ประมาณนี้แล้วก็ใส่เข้าไปอ่าง่ายๆเลยนะคะเวลาใส่เราก็จะลอง ลองหินเราไปก่อน หินเบอร์ศูนย์อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะก็จะลองไปเสร็จแล้วก็ตามด้วยดินปลูก เราก็ไปนี้ เนี่ยมันก็จะเยอะใช่ไหมมันเยอะอยู่แล้วเราก็เคาะก่อนเวลาเราจะปลูกไม้เนาะอันนี้ไม่ได้ทำวิธีปลูกให้ดูทำให้เห็นว่าพี่อุ๋มตักเนี่ยประมาณเท่านี้แต่เนี้ยแสดงว่ามันล้นมันอาจจะมากกว่าสิบสิบกระถางด้วยซ้ำไปนะคะก็ประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวลงรายละเอียดราคาให้ค่าขนส่งเดี๋ยวจะลงให้อีกทีนึงนะคะว่าคิดยังไงอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวคำนวณก่อนแป๊บนึงโอเคค่ะ